คลิปนี้อาจจะไม่ตัดถ้าผมไม่เจอคนแบบนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I love you นะ I love you all.
I love you too.
จุ๊บมาก
What the fuck?
Placing swarm grenade.
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใคร ผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกม ร้านเติมเกมบริการถูก รวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
ในสายไม่มี
โอเคเสือ
Enemy spotted.
ไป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 
Plant the spike.
พี่กำลังแผ่นนะเสือ
Reloading.
วันเดียวมี
ปิงว่ะ
Spike's down.
Two here,
Party's over.
Two city, two city.
Turret out. Ah. Ah, turret down.
Perfect.
One enemy remaining.
อุ้ยเชี่ยมันยิงไม่โดน
You talk.
ไว้เล่นแบบ
อ๋ออ่ะ
ปล่อยจอย เอาไว้เล่นปล่อยจอย
รับเสพครับ รับเสพเฮ้ยเดี๋ยวดูดิลองเขาใช้ไหม
มัน back site มัน back site.
Enemy down.
ไปดาว
Spike down B.
เดี๋ยวละ
มัน back site.
พี่ว่าไปอ้อมตีมิดปะ
โอ้โหปืนเต็มบบ
มาด้วยกันปะเสือพี่พี่พี่กลัวว่ะ
Thirty seconds left.
Goodbye.
Found them.
One enemy remaining.
Got three.
Last player standing.
I got the spike.
โอ้มี Vandal
Ten seconds left.
อู้
เสียดายว่ะถ้ามี Vandal
Deploying drone.
เสือเคลียร์แท็บยัง
Initiated.
ยังยัง
Spike down.
อย่านะ
มีการแฟงป่ะ
Powers
ไม่มีไม่มี
You had your fun. My turn. Swarm grenade. Swarm grenade. Got three.
One enemy remaining.
อุ้ย
They're all dead.
เสียวเลยกู
More tests to run.
อุ้ย
อุ้ยขอบคุณนะครับโอเมน
วันนี้วันไซ
เอ้ยมีแท็บมีแท็บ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 
แท็บเอแท็บเอ
Cypher A.
Yes, yes.
Spotted A. Reloading.
โอเค Cypher A.
Reloading.
I I I think rotate rotate rotate.
โอเคโอเคแท็บไปแท็บ
Bot coming back. Blocking sight.
Go mid, go mid, go mid.
Scanning ahead.
เฮ้ย เข้าไปด้วยเฮ้ย
โอเคเอาทีนี้ทีนี้ทีนี้
โอ้
sorry sorry
Down B. Thirty seconds left.
Enemy spotted B.
Nice Omen.
Cover going out.
One
Enemy spotted B.
โบบัส
Last player standing.
โอ้
One enemy remaining.
ไม่ตาย
N T N T
sorry sorry ไม่ใช่เสือกไปปิดประตูเฉยเลย
พี่พี่พี่แบบพยายามเอาตัวมุดเลย
ลล้นจัด
นึกว่ามากันครบเลยอะ
หนึ่ง
Can I get this? Thanks. Initiated. Placing sentry.
เฮ้ยเอาวันเมนวันเมน
โอ้
Yeah, I got
Spike down A. Last player standing.
เฮ้ย มันจะมีดให้ได้เลยเว้ย
โอ้โหมันจะจ้วงให้ได้
เออมึนยี่หายขนาดแม่งควักปืนแล้วแม่งยังไม่ยิงอะมันต้องตี mid ด้วยนะพี่ว่า
ใช่พี่ถ้างั้นเราจะโดนโอบเลยถ้าเราไปอออย่างนี้หมดอ่ะ
Down. My
สวยสวย
คนหนึ่ง
Oh yeah! Monster on the loose!
อ้าวโดนกูไอสัตว์เอ้ยมันกลับมากัดพี่ อุ้ยขอบคุณครับ
วนมาเช็คเฉย
One enemy remaining.
ครั้งหนึ่งพี่
รับแฟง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 แอมไฮแอมไฮ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วอยู่ข้างหน้า
Who would have predicted this?
โอ้
All right, I did.
เชี่ยดำแม่งเท่ว่ะเอามาเล่นหน่อยดิ
อะไรวะ
มันไม่มีเอฟเฟกต์อะ
ปืนดำ
ปืน battle pass อะแต่มันดำสวยดี
สแกน
เจ็ดเจ็ด I can buy.
Right here.
Need a drop. Thanks.
โอเค thank you bro.
อุ้ย เสียงเท่เว้ย
เอ่อวันเอเบิล
There.
เดี๋ยวเล่น mid ไหวปะ
Gotta go.
เดี๋ยวพี่เข้าใส่เออพี่ว่าจะได้แบบช่วย
Auf Wiedersehen.
Two C T two C T.
One enemy remaining.
Low low hero kill him.
Wow,
Yeah.
ตัวอะไรอะเจ๊
เกโกะ
You had your fun. My turn.
เจ็บครับเจ็บครับ
Placing sentry.
อุ้ยอุ้ยเชี่ยหูแตก โอ้
หูดับ
โอ้ชี้
ด้วยจุด
We are strong
Judy.
because we are together.
Low uh sun sun.
Here. Reloading.
Two side two side.
What the
Good. My ultimate is ready.
เฮ้ย
Perfect accuracy.
I I have ultimate.
โอเค
Reloading.
Initiated.
จะฟูโปปะ
Area's clear.
Planted.
โอ้โห
Got three.
Last player standing.
I know exactly where you are.
One enemy remaining.
Nice one, nice one.
Cover going out.
เฮ้ยตอนนี้เจอทีมดีอยู่นะเสียพี่ว่า
เอาไปไอ้สัตว์ nice.
One enemy remaining.
โอเค
Spike down A.
อืม
อ๋อ sorry เจ็ด sorry.
Revealing area.
No, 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 no. Nah, bro.
A bow and arrow is old-fashioned.
มาเก็ต
I know exactly where you are.
Had your fun. My turn.
One enemy remaining.
Here. Watch this. My ultimate is ready.
Nice.
Placing swarm grenade. Placing alarm bot.
ผมออฟเลยเหรอ่ะ
Oh, thank you.
Placing swarm grenade.
กะอิ่มแล้ว
Being sentry.
อุ้ยเสือสวย
My ult is ready.
Spike down B.
บีปะ
Deploying drone.
โอเคแป๊บแป๊บแป๊บเลยแล้วกัน
You will not kill my ally.
เราชุบกันขึ้นมาอีกอ๋อออฟเราโอเคโอเค I think rotate.
Smoke me smoke me.
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค I come I come.
จะพูดมินะ
Bot coming back.
Variable variable.
ไทยแท้แค่ภูมิดนะ
thirty seconds left.
What? My up. Watch out.
Shadows traveling.
Spike A.
ไปดับไป
อุ้ยโอ้
คนเป็น
เสือซ้ายนะ
One enemy remaining.
Sorry. Last one, last one.
Oh my god. Off off off.
Who needs what? Need a drop. Can I get this?
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I love you นะ I love you all
I love you too.
จุ๊บเมื่อ
What the fuck?
Placing swarm grenade.
Revealing area.
Turret destroyed. Alarm bot out.
แม่งเอาแม่งเอาน้องกู
โอ้โหแม่งเห็นเฉย
ผมไปจะ
Initiated.
Oh yeah! Monster on the loose!
Area's clear. This way. Here we go. Enemy B.
One enemy remaining.
One down. Reloading.
โอ้
Match point.
พี่เอาวูคองมาอยู่ใช่ปะ
เอามาอยู่ เอาปะ
เอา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 
Can I get this?
เดี๋ยวเราจะเล่นให้มันดู
จะมาอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ใช่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เล่นเล่นเล่น Op ไหมผมมี Op นะเอาไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตัดตรงนี้คุณคุณตัดไปเลย
โอเค
Placing alarm bot.
เดี๋ยวเสียเล่นเอาให้มันดู เย้
Placing swarm grenade.
นี่ของจริงเอ้ย
ตัวเดียวพอเคโกะมันเวอร์มากมันมีแต่หัว
อยากได้ Op เหรอ
เออตันนะ
Spike down B.
Spike drop ข้างใน
โอ้เจ๊
This way.
Last player standing.
โอ้ในทายครับ
Reloading.
End game end game
Chill, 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 chill. I can buy for you, bro.
เออขอขอได้นะ
Can I get this?
ผมครับ
Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
เอ๊ะ เข้านี่นะเสือ
Revealing area.
Turret out.
สแกนไม่โดน
ยีรับ
Found them. Swarm grenade out.
เอ้ยเล่นไม่ดีนะ ผมผมปีนตัวให้
Found them. Down. My ultimate is ready.
อุ้ยร้อยสิบสามสวย
ยิง ได้
Go, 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 go.
Spike planted.
ไปแล้วไปแล้ว
Sage killed.
ผมตัน
Two main two main
Initiated.
ผมไม่ใช่ผมพูดจริงโปรโนเฟกผมโปรโนเฟก
Last player standing.
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเก็บสอง win เดี๋ยวไปเก็บสอง win กัน
โอเคโอเคได้ไทยได้ไทย
Overtime.
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยไซเฟอร์อยู่นี่
Coming through.
ในซ้าย
I'm out of here. Healer down.
เดี๋ยวครับพี่พี่โดนโอ้โหเออโอ้โหโดนสตันตายผมจะตาย
Thirty seconds left.
Turrets destroyed.
ผมโลมาก
My ultimate is ready.
โอ้โหแปดสิบครับแปดสิบหก
โอ้โหมันตายยากจังวะโดนแต่ไปเจ็ดแปดแล้ว
Last player standing.
ตื่นไป
Found the spy.
เอาเปลี่ยนเป็นสามบินครับสามบิน
Gotta go. Turret out. Turret down. I'm out of here.
สมมติเฮ้ยเมนเมนเมน
Last player standing.
โอ้โหผมขอโทษผมขอโทษ
เออแล้วครับครับโอ้โหโดนด่าด้วย
Attackers win.
โอ้ย easy ด้วย
โอ้โห
ใส่กันยับเลย
ที่แท้มันมารอจบนี่เองไอเสือ
เออตั้งนานมันไม่เอาแล้ว
เออกูไม่ได้กิฟต์แล้วไม่เอาตั้งแต่แรกๆว่ะ